สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปไพ่แคงหรรษานะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยผมก็ไม่เล่นมาสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับ ในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายปกตินะแต่ว่าการแลกเนี่ยมันค่อนข้างคนแลกเยอะนะครับเหมือนกับแอปมาโอฟนะครับ ตัวนี้เนี่ยคนก็เล่นเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีภารกิจให้นะครับก็คลิกเข้ามา ตัวนี้เนี่ยมันจะมีพวกเล่นดัมมี่50 5ครั้งนะครับจะได้20ดาวนะครับ อันนี้100ดาวเท่ากับ1บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ100ดาวเท่ากับ1บาทนะครับประมาณนี้ มันมีภารกิจให้นะครับ เล่นดัมมี่10ครั้งนะครับ เล่นดัมมี่10มือนะครับ รับ30เล่นไพ่แคง5ครั้งนะครับไพ่แคง15ครั้ง ตัวนี้รับรวมกันเนี่ยก็100 100ดาวนะครับเท่ากับ1บาทนะ ในส่วนของภารกิจรายวันนะครับก็จะมีพวกนี้ไพ่แคงไพ่ดัมมี่ อันนี้มันน่าจะรวมกันหมดละ มีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นะครับ แต่ก่อนนี้ผมเล่นมันจะมี P เขาเรียกว่าPVP นะครับในส่วนของไพ่แคงนะครับที่เป็นทัวร์นาเมนต์1-1นะ เดี๋ยวดูก่อน มันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เล่นนานแบบ อัปเดตเยอะมากนะครับ เดี๋ยวขอหาดูก่อน เดี๋ยวมาดูส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับตัวนี้เชิญเพื่อนเนี่ยจะได้ 1,000 คะแนนนะครับ สมัครใหม่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีภารกิจ ทำภารกิจ 3,000 คอยนะครับก็สามารถ แลกเติมเงินมือถือนะครับ30 บาทนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดูการเล่นก่อนไอ้แข่งมันอยู่ไหนวะเนี่ยหรือว่าเขาออก อันดับสะสมแต้มแข่ง ตัวนี้เนี่ย ไอ้ทัวร์นาเมนต์มันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไรอันนี้ผมลืมละขออภัยด้วยนะครับ มาดูในส่วนของการแลกเลยดีกว่านะ การแลกรางวัลนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันรู้สึกว่าเขาจะเติมช่วง 10 นาฬิกาแล้วก็ บ่ายโมงกว่ามั้ง เดี๋ยวดูก่อน ไม่เล่นหลายเดือนเนี่ยก็อาจจะงงๆนิดๆนะครับ เดี๋ยวขออภัยด้วย ทำไมมันค้างวะเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับ มันก็มีประมาณนี้อ้าวแล้วมันก็ค้างอีกละ มี บัตรทู150นะครับแล้วก็300และ500นะ ให้300ยังเหลืออยู่นะครับ ตัว150เนี่ยใช้ 15,000 คอยนะครับ ซึ่งผมมี 7,900 นะ เดี๋ยวดูที่ผมเคยแลกก่อน ตัวนี้เนี่ยผมเคยแลกนะครับ โอ้โห นานมากเลย ตั้งแต่ 12 ไอ้วันที่1นะครับ 1วันที่1ธันวานะครับ ปี 64 เลย ก็ 8 เดือนนะครับ อันนี้ผมถอนเข้า True Money Wallet นะ เติมเงินมือถือเนี่ย มีทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ มี 50 บาท 30 บาท แล้วก็ 50 บาทนะ มาดูในส่วนของเติมเงินมือถือนิดนึงนะครับ เติมเงินมือถือ อ้าว อันนี้เขาเปลี่ยนแล้วเหรอ อันนี้แลกได้ 50 บาท เดี๋ยวผม เดี๋ยวลองกรอกเบอร์ก่อน เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ไหม แต่ก่อนมันเหมือนมันจำกัดนะครับ มันจะเติมเข้าให้เลยไหม ตัวนี้มันไม่มี MyCat เนี่ยว่ะ ในส่วนของสิทธิ์มันก็หมดละ มันมีเวลาเปลี่ยนของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวลองปรับเบอร์ก่อน แต่ว่าแรกเนี่ยมันมีแลกช่วง 10 นาฬิกานะครับ อีกเวลาหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยผมเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะล่มนะ เพราะว่าคนแลกเยอะนะครับ ในส่วนของแอปไพ่แคงนะครับ ก็ประมาณนี้ เห็นเวลาละ อ้าว เมื่อกี้อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวคลิกเข้ามา เวลาในเติมนะครับ เวลาการเติมก็คือ 10 นาฬิกานะครับ แล้วก็ 14 นาฬิกาเริ่มให้แลกนะ ส่วนเวลาเติมก็คือ 9 นาฬิกา55 แล้วก็ 13 นาฬิกา55 นะครับ 10 นาฬิกาปุ๊บคือค้างนะครับ คนแรกค่อนข้างเยอะมากนะ ตอนแรกนึกว่าเขาไม่ได้เติมนะ แต่ว่าไม่ถึง 1 นาทีก็คือหมดนะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็คือ 300 คือมันใช้แต้มค่อนข้างสูงนะ มันก็เลยเหลือนะครับ ตัว 500 ดันหมด ตัว 300 ดันเหลือ ก็ ประมาณนี้ ตัวนี้เห็นคนก็ยังเล่นปกตินะครับ แล้วก็เขายังแลกได้ปกตินะ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของแอปต่อเลย อันนี้ผมไปหาดู PVP ก่อน ตัวไหนวะเนี่ย การแข่งขัน มีบัตรลงทะเบียนด้วย อันนี้ดัมมี่เนี่ยผมไม่ถนัดนะ ไพ่แข่งประจำวัน มันต้องเล่นระยะเวลาด้วย ทัวร์นาเมนต์ ไม่มีนะ เฮ้ย มันแบบ PVP แบบ 1-1 ไม่มีเหรอ รอบชั่วโมง อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะเอาตรงนี้ไอ้ตรงกลาง โอ้โหผมก็มองข้ามนะ อ่ะแข่งแบบ2คนนะครับอันนี้ใช้10เพชร ถ้าชนะได้40คอย แต่ก่อนมาได้200คอยนะแต่ว่าตอนนี้ได้แค่40นะครับ อ่ะ อันนี้รอจับคู่ไหม หรือยังไง จับคู่นานจังอันเดี๋ยวลองจับ5คนดิ มันเป็นไงวะเนี่ย ความเร็วอ่ะเดี๋ยวรอดู1นาทีนะครับว่ามันจะได้ไหม เหมือนมันจับช้านะ อ่ะขอยกเลิกก่อน คนครบ อ่ะอันนี้เล่นฟรี อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูนะ อ่ะ เฮ้ย ทำไมมันช้าเนี่ย แต่ก่อนรู้สึกว่าจับคู่จะเร็วกว่านี้นะครับ แล้วก็ตอนชนะเนี่ยจะได้ คะแนนเยอะด้วยอ่ะเดี๋ยวมาลองดู ได้คู่มาแล้ว โอ้เกือบแต้มเต็ม ทิ้งไป โอ้โหแข่งไวเกิน ก็แพ้ไป 27ขอออกมาคู่เดียวพอ โอ้โหเขาจะแข่งละเฮ้ยมาดิเหลือ16อ่ะเขาแข่งดิ16แต้มเนี่ย เออชนะไป อ่ะ ต้องแข่งตาแรกนะจะได้เยอะ โอเคจัวไปแต้มลด 21สู้นะครับเหลือแต้มน้อยละ โอเคชนะไปแต้มหนึ่ง เดิมพันในโต๊ะเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับดูจาก ตรงนี้นะครับเนี่ย เรามีโอกาสละ โอ้โหแต้ม33ต้องจั่วละ โอ้โหเห็นละออกคู่ด้วย โอเคได้ไหล อยากแข่งจังเลยโอเคได้แต้มน้อยละ ผมสู้อ่ะ ชนเราชนะโอเค ตัวนี้ถ้าชนะเนี่ยได้ทั้งหมด5คอยไหมเนี่ย ได้น้อยเวอร์ ออกคู่นี่โอ้โหชนะไปเลย22แต้มเราสู้ได้อยู่ละ โอ้โหแต้มเต็ม เอ้าแต้มเต็มไม่ได้กินเลยเนี่ย ได้คอยเท่าไหร่ ดูดิ โอ้โหได้แค่5โอ้โหดีใจเกอร์ เอาเมื่อกี้ผมเข้าตัวไหนนะ แข่งไพ่แข่ง เข้าตัวไหนก็ลืมอีกแล้วเวรกรรม ทัวร์นาเมนต์ ไพ่แข่งนะครับ อ้าว 1-1อยู่ตรงนี้โอเคแล้วก็ เลือก2คนนะครับรอใหม่ ไม่เล่นนานอาจจะสับสนนิดหน่อยนะครับ มันก็หาแต้มประมาณนี้แหละในส่วนของเพชรเนี่ยก็ได้จากการเชิญเพื่อนแล้วก็การแชร์นะครับมันก็จะได้เพชรเพิ่มขึ้นนะ ก็ประมาณนี้ แต่เสียดายมันได้น้อยลงนะครับถ้าชนะ2คนเนี่ยได้แค่40แต่ก่อนได้200นะครับ โอ้โห31โอ้โหโดน ดอกและอ้าวชนะ37แข่ง กูละงงกับมึงจริงๆเลย สงสัยเขาจะจบเร็วนะครับ แข่งตอนแรก เราจัว33แข่งไปเลย โอ้โห แต้มเราก็น้อยอยู่นะ เขาต้องแข่งก็แหละ โอ้โหจัวมาแบบ ได้ไหลอย่างน้อยก็แต้มเขาลดไป20เขาจะแข่งก็แหละ2ใบขนาดนี้ เราก็ไหล ออกคู่ไปเหลือ2ใบเหมือนกัน แต้มไม่เป็นไรเขาบอกแค่20นะครับ เราไหลไปตั้งหลายใบ 31ถ้าแข่งเนี่ยเราแพ้เนี่ย เออทิ้ง7มาดิโอ้โหทิ้ง10อ่ะอย่างน้อยก็ออกคู่7เหมือนกันนะ อ่ะคิดนานๆแบบนี้แข่งใช่ไหม อ่ะโอเคไหล โอ้โหไม่ตรงเลย ผมว่า15แต้มเนี่ยก็สู้ได้นะมั้งเนี่ย โอ้โห14อ่ะไม่เป็นไรแต้มยังเยอะอยู่ อ่ะแข่งมาดิ แต้มน้อยจัดๆตาแรกได้เยอะอยู่แล้ว โอ้โห A 2ตัว เกือบเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห31อ่ะเอาไปก่อน อ้าวหรือว่ามี6ก็มี9เวทกรรม โอ้โหมีไหลด้วย อ่ะสู้เลยดีกว่า โอ้โหห่างกันแต้มเดียว นึกว่าจะมีคิงไอตัวฝรั่งสัก2ตัว โอ้โห ทิ้งแจ็คมาดิ อ่ะไหล ทิ้ง9มาก็ไหล ทิ้งแจ็คมา ไหล2ตัวโอ้โห อ่ะผมแข่งเลยดีกว่า โอ้โห นึกว่าแต้มเราน้อยละ อ่ะไปไปมามาผมว่าผมแพ้เนี่ย ต้องดีๆหน่อยละ แข่งเลย อ่ะสู้อีกดีดิ อือหือ กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย อ่ะเรามาแพ้ตัวสุดท้าย อ่ะรอบนี้ผมว่าผมน้อยแล้วนะ เอามา อย่าบอกว่าต่ำกว่า20อีกอะ เออ ถ้าเล่นต่อทิ้งแจ็คไปเขาก็ไหลตามอีก โอ้โห อ่ะ ดีไม่ทิ้งคิงไป อ่ะไหลดีครับ อ่ะสู้ละไหลไปทั้ง3ตัว เอ้า โอ้โห โอ้โหเลยยอมใจ4ใบ 2ใบสู้4ใบไม่ได้ อ่ะน้อยจัดละ เออเขาก็ไม่แข่งแต่แรกให้กูเลยมานี่อ่ะ เออ ไม่เหมือนนานจังวะเนี่ย อ่ะทิ้งโค6ไป โอ้ย อ่ะคู่7อ่ะ20อ่ะ เฮ้ย แต้มเขาเยอะนะทำไมเขาแข่งวะเนี่ย อ่ะโอเคได้ออก โอเคเราก็ยังได้ไหล อ่ะ ออกแต้มไปก่อน อ่ะผมว่าผม น่าจะไหวทั้ง3ใบกับ3ใบ อ่ะโอเคจบสักที เล่นเอาซะเหนื่อย อ่ะโอเคก็ได้มาอีก40คนจะดีใจไหมขอแคปหน้าจอนิดนึง อ่ะมันก็ได้แต้มประมาณนี้นะครับ คือ มันเข้ามาในส่วนของทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็เลือก11ตรงนี้นะ อันนี้ผมก็ไม่เล่นนานผมลืมนะครับ แข่ง5คนเนี่ยมันจะมี ใช้เพชร30แล้วก็2คนนะครับจะใช้10เพชรนะ ในส่วนของชนะ5คนได้400คอยนะครับหรือว่าเป็นเงินก็คือ4บาท ส่วน2คนเนี่ยได้40คอยนะครับหรือว่าเป็นเงินก็40สตางค์ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของการแลกเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคือแลกยากนะครับ กว่าจะ สะสมครบครับแล้วก็ ไปแลกช่วง10โมงอีกนะคือต้องไปแย่งกับคนอื่นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคนเล่นเยอะแต่มันก็หมดเร็วนะครับโอเคก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ